สวัสดีครับทักทายสักเล็กน้อยนะครับไม่เจอกันนานเลยช่วงที่ผ่านมาผมมีธุระที่ต้องไปทำเยอะมากเลยไม่ได้มีเวลามาทำคลิปเลยครับแต่ตอนนี้เนี่ยเคลียร์เรียบร้อยหมดแล้วหลังจากคลิปนี้ลงผมก็จะไปเขียนสคริปต์ตัวต่อไปทันทีเลยครับแล้วผมก็จะอัพคลิปวันต่อวันเลยตารางก็คือทอติฟันเฮฟวีเลนถ้าอยากให้ในคลิปต่อไปอยากให้แก้ไขตรงไหนใส่ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนเริ่มต้นของประวัติ Passenger นะครับ Passenger เขาเกิดที่โคลัมเบียวัยเด็กของเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างเกเรเลยเคยโดดเรียนอยู่หลายครั้งแต่กลับมีผลการเรียนที่ยอดเยี่ยม และด้วยความฉลาดของตัวเขาที่เก่งกว่าเด็กทั่วไปมากทำให้เขาได้สำเร็จการศึกษาในอายุเพียงแค่ 13 ปี หลังจากนั้นต่อมาเขาก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้ช่วยวิจัยของศาสตราจารย์ทรอนครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมโอริจิเนียมและวิทยาศาสตร์ประยุกต์และในเวลาต่อมา Passenger ก็ได้เข้าเรียนที่สถาบันการศึกษาเทคโนโลยี Prince Genesis เพื่อทำการศึกษาต่อเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้ว Passenger เขาได้ไปที่ซากอนเพื่อไปทำโครงการบางอย่างแล้วจู่ๆเขาก็หายตัวไปโดยไม่ทราบสาเหตุ หลังจากนั้นเขาก็ได้มายังโรสด้วยความช่วยเหลือของสมาชิกคนสำคัญของตลาดมืด ในพื้นที่อิเบริตี้หลังจากออกจากตลาดมืดเขาก็ได้ยอมรับการรักษาที่โรสไอแลนด์ในฐานะผู้ติดเชื้อ และได้เข้าร่วมทำงานอย่างแข็งขันในฐานะผู้ปฏิบัติงานแผนกวิศวกรรมข้อมูลยิบย่อยตัวของ Passenger นั้นให้เสียงพากย์โดยคุณทาคาฮิโร่ซากุไรผู้เคยพากย์เสียงกิยูจากดาบพิฆาตอสูรแล้วก็โลหังจากโจโจ้ครับ
古臭いセンスなんじゃない。
ส่วนสูงของ Passenger จะอยู่ที่ 187 เซนติเมตรครับเขาเกิดที่โคลัมเบียเกิดในวันที่ 1 กันยายนครับก็คือเดือนที่ผ่านมานี่เองประสบการณ์ต่อสู้ในสนามรบของ Passenger คือ 16 ปีครับสถานะการติดเชื้อของ Passenger คริสตัลออริจิเนียมกระจายไปทั่วร่างกายยืนยันการติดเชื้อโดยแพทย์ผู้ตรวจสอบครับต่อไปเรามาทำความรู้จักสกิลภายในเกมของ Passenger นะครับเริ่มกันที่เทรดการโจมตีจะสร้างความเสียหายอาร์ตและเด้งไปมาระหว่างศัตรู4ตัว การเด้งแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหายน้อยลง 20% และ slow ศัตรูเป็นระยะเวลาสั้นๆ ทาเลนต์เมื่อโจมตีศัตรูที่มี HP มากกว่า 80% ขึ้นไปความเสียหายของเขาจะลดลง 20% เป็นเวลา 3 วินาที ทาเลนต์ที่ 2 เมื่อไม่มีศัตรูใน4ช่องที่อยู่ติดกัน Attack บวกขึ้น 8% สกิล1 ใช้ SP 5 การโจมตีครั้งต่อไปจะสร้างความเสียหาย 250% และเด้งไปมาระหว่างเป้าหมายสูงสุด 4 ตัว และเพิ่มเอฟเฟกต์ slow จากการโจมตีเป็น 1.5 วินาที สกิลที่ 2 เริ่มต้นวางได้ SP มา 20 กดสกิลต้องใช้ SP 40 ระยะการโจมตีบวกขึ้นอีก 1 ช่อง Attack บวกขึ้น 30% ความเร็วในการโจมตีลดลง 50% การโจมตีจะเด้งระหว่างเป้าหมายสูงสุด 5 ตัวละคร สกิลที่ 3 เริ่มต้นวางจะได้ SP 0 ใช้ SP 30 เก็บได้ 2 ชาร์จ สกิลจะระยะกว้าง นี่คือระยะครับ สร้าง Lightning Storm ทันทีโดยพุ่งเป้าไปที่เป้าหมายที่มี HP มากที่สุดในวงกว้าง สายฟ้าจะอยู่นาน 4 วินาทีทำการโจมตีเพิ่มเติมสร้างความเสียหายกายภาพ 150% ต่อศัตรูแบบสุ่มภายใน Lightning Storm ทุกๆ 0.5 วินาที เก็บได้สูงสุด 2 ชาร์จ สกิลฐาน สกิลที่ 1 เมื่อโอเปอเรเตอร์นี้ได้รับมอบหมายทำงานที่โรงงานไฟฟ้าจะฟื้นฟูโดรนต่อชั่วโมงบวก
งานผลิต
15 เมื่อขึ้น Elite 2 ก็จะได้ความสามารถมาก็คือผลผลิตที่ได้จากผู้ปฏิบัติงานคนอื่นๆทั้งหมดในโรงงานนี้จะกลายเป็นศูนย์กำกับนะครับว่าไม่กระทบกับโรงงานอื่นๆ
เมื่อ
แต่โรงไฟฟ้าแต่ละแห่งจะเพิ่มผลผลิตของโรงงานขึ้นบวกขึ้น 5% แทนนะครับ
และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของ Passenger ที่ผมคิดออกนะครับ ข้อดีก็คือตีตัวละครได้หลายตัว มีสกิล3ที่กว้างและกินระยะมากนะครับ แล้วก็หล่อสูงลุยเจิด2นะครับ ข้อเสียก็คือค่าลงแพงถึง 32 เลยนะครับ คือแพงมากนะฮะ ก็ ไม่ค่อยคุ้มกับการลงเท่าไหร่ในตัวแรกๆนะครับ แล้วก็ เป็นตัวที่ตีค่อนข้างเบานะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับการ buff หรือปรับจากเซิร์ฟ CN นะครับ ก็เลยตีค่อนข้างเบา แต่ถ้า buff กลับมาแล้วผมว่าค่อนข้างจะตีแรงแล้วก็กลับเข้ามาใน meta อยู่นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าตัว Passenger เนี่ยผมให้ B ลบครับในตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า buff กลับเข้ามาแล้วผมก็จะลบไปให้เหลือ B นะครับ ตัวก็ เก่งระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ผมไม่แนะนำให้เปิดในตู้นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีตู้สกาดี้กับหมอแคลมาในอนาคตนะครับ ซึ่งผมเป็นผมก็ดองรอเอาไว้ก่อนนะครับ Passenger นี่เป็นตัวที่ถ้าเกิดว่าอยากได้ก็เปิดครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ละครที่จำเป็นต้องมีไหมก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นครับ ไม่มีก็ได้นะครับผม